สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ อันนี้อยู่บ้านของมาดามเล่พี่น้อง แต่ว่าไม่น้อยเพิ่นนั่งเศร้าเมอยอยู่นี่พอดี เจ๊ตังก็เลยว่าจะมาขออ่า รัฐเอรัฐบาลลาววันนี้นะคะ กับคุณแม่นะคะแม่หวัดดีจ้า
อืม สวัสดีจ้า ผมบ่หยองบ่ <laughs> แม่แม่นอน
ผมบ่หยองหยองน้อยๆบ่
แม่นอน
เดี๋ยวสิซอยผมงามๆให้แม่อยู่พี่น้องมานี่ ซอยให้แม่หน่อยเพิ่นงามกันนะนะคะ
<laughs>
พี่น้อง อ่ะเป็นจังไดแม่เฮา
จ้า
ตำลาวกะ พลาดนิดหน่อย นะคะ
<laughs> ของตา
เป็นจังไดแม่เขียนเลขแล้วบ่
เอ้ ยแม่เขียนไว้แล้วงั้น
บ่
เออว่าสิมาเขียนล่ะหรืออยากนอนก็เลยอะนอนจะมาก็เฮาก็เฮ็ดให้นี่
ค่ะ ถ้าอยู่อีแม่เพิ่นเขียนไว้ถ้าเฮาเรียบร้อยแล้วถ้าผู้ใด
นี่เด้อ อืม
ที่เขามาติดตามรับชมกะให้เบิ่งเป็นแนวทางพี่น้อง
ของตาซื้อบุคืนเนาะว่าสั่งเป็นแต่
ฮะ
ของตาว่า
ตาเพิ่นเอามาขึ้นว่าเพิ่นเขียน
เออ
อ๋อนะคะ งวดนี้เป็นจังไดแม่งวดนี้อัน
สองสองเพิ่นก็ซื้ออยู่เมื่อคืน
ได้ยินข่าวว่าแม่บอกว่าสูตรไอ้เต็มมันเข้าอยู่แต่จับบ่ถึงอีกแล้ว
นี่เด้แม่เฮ็ดอันนี้เห็นนั่น
ฮะ
นี่
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งสองเก้าสองศูนย์
ค่ะ อืม
ตัวนี้ก็ตั้งหาก
ค่ะ
แต่ว่าจับสามตัวให้อยู่ดอก
งวดนี้บ่
อ่า
โอ
นี่เอาตัวบว้กลงมานี่
แปดหนึ่งสอง
อ่า ให้แล้วเลย
ค่ะ
เอาซุ้มนี่ละให้เพราะมันมีหนึ่งสองในนี่อยู่เนาะ
อืมค่ะแม่อ่ะพี่น้องได้ตัวเลขแล้ว สำหรับงวดที่ผ่านมากะ
สุดก่อนก็มีอยู่ศูนย์ศูนย์ไปสิออกว่ามันออกศูนย์ศูนย์เนาะโอ้ย
ใช้เอาศูนย์ศูนย์ให้ โชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งแน่ค่ะแม่คือว่ามันมีมันมีอยู่หม่องใดบุนี่
นี่ก็มีนี่เด้
โชว์ให้ เอฟซีเบิ่งค่ะ
แม่ก็ตัดเอาแต่ศูนย์เก้าขึ้นจับขึ้นมานี่ นี่เด้ บ่คิดว่าอันสิไปออกศูนย์ศูนย์เนาะ
อ่ะ ยกขึ้นแม่
เอ้า
ยกขึ้นอีกเบิ่งเบิ่งให้ไอเดี๋ยวสิให้เอฟซี
อ่า จับให้เจ๊ตังจับ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอาปากกามาวงปากกาแดงมาวงนะ
มีอยู่ แม่ก็บ่ได้คิดว่ามันเสียนี่เนาะ นี่บ่ นี่บ่
วงไว้เลย
วงตึงสองนี่สองนี่เนาะ
แมนมีแต่ศูนย์ศูนย์ได้เนาะ
<laughs>
<laughs> อันนี้สูตรยาวพี่น้อง
มีเยอะแม่บ่ได้เอาให้มันอันนี้
นี่
เออ
นี่สูตรยาวนะคะ
ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิไปจั่งซั้นเนาะ
แม่เพิ่นบ่ได้เอาให้แล้วว่าจากว่ามันสิออกเนาะ
แต่ว่า ให้แต่อันให้อยู่แม่มักเจ็ดเจ็ดก็เลยเอาเจ็ดเจ็ดให้เป่าก็ได้
นี่เด็ท่านผู้ชมตัวเลขนะคะ
โอ้
ของแม่
สุดยาว
แม่บอกว่ามันเข่าอยู่ บัดนี้จะเอาให้เบิ่งอยู่ใส่แม่สูตรยาวให้
<laughs>
เอฟ ซี เบิ่งนะเดี๋ยวหนูเอาเอาสูตรยาวให้
สุดยาว
เอฟ ซี เบิ่งก่อนค่ะเพื่อเพิ่นอยากเบิ่งค่ะนะ เฮาเอาโซ่ เอฟ ซี ซะก่อน อันนี้บ่
จ้านี่งวดนี้
ค่ะ เอามาหนูจับให้ เอฟ ซี เบิ่งอ่ะพี่น้องเพื่อพี่น้องถามว่าขอดูเต็มหน่อย เอาให้เบิ่งก็ดู แต่ว่าแม่น้อยจับให้แค่แปดคู่ด้วยเนาะแม่
จ้า อันนี้หั่น
อ่ะใครเข้ามาก็ลองดูแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ทีละกล้องเด้อพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ลองแคปหน้าจอไว้ว่ามันจะเข้าบ่นั่นแม่พี่น้อง มีอยู่นี่แม่เฮ็ดอยู่สามสูตรพี่น้อง
สูตรตรงนั้นเจ็ดแปด เจ็ดแปดมีแต่มึงตารางงวดนี้ ก็เลยจับให้
ค่ะ
ให้หาเพิ่นลงมาเนาะ
ค่ะ อ่ะดูดู
อยู่สูตรตรงนั่น เจ็ดแปดเจ็ดแปด
ค่ะ อืมบ่แน่เด้อเธอพี่น้องอันเบิ่งแล้วเธอพี่น้องหมานพี่น้อง เพราะว่าแม่ก็เอาให้หมดนี่บ่ได้เพราะว่ามันหลายเนาะแม่เนาะ
อืม อ่า จับแต่ตัวสำคัญตัวมากๆใกล้ๆกันจ้ะ
เวลาแม่จับแม่ก็เอาตัวมากแล้วให้
อืม
อ่ะบัดนี้ของแม่ตัวใดแม่เอาแม่อ่ะอ่านให้
จับให้แล้ว
เอฟ ซี ฟังหน่อยหนูสิจดเลขให้
จ้า
เอฟ ซี อีกก่อน
อืม
ตัวไหนบ้าง
เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสามหก
ค่ะ
หนึ่งสองหกเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้า เด่นเก้ากับเจ็ด สามตัวแปดหนึ่งสอง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดห้าเอาอยู่เทิงตัวออกเอาว่าจับเจ็ดห้าให้
ค่ะ
เอาอยู่ <laughs> เอาอยู่เทิงตัวออก เพิ่นตัดซื้อก็ได้ดอกเจ็ดห้าห้าเพิ่นอันนี้เนาะ แมวเลยบ่ได้เอาเจ็ดห้าให้ มันอยู่เทิงตัวออกเด้นี่เก้าเจ็ดห้า
ค่ะ เอาเด้อพี่น้องพี่แม่น้อยก็ให้คือเก่าหั่นล่ะคัดตัวมักคันผู้ใดมักชุดเต็มกะ
อืม
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะมันก็จะมีหลายตัวอยู่
หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดก็อยู่ใต้ตัวออกนี่เอาให้แล้วนี่
ค่ะ
อันนี้อยู่ใต้ตัวออก อันนี้อยู่เทิงตัวออก
อันนี้อีหยังเจ็ดเก้าบ่หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
อ๋อหนูนึกว่าเลขเจ็ด
เลขหนึ่งน่ะไม่ไงก็ไปขีดอันนั้นมันลงมา
อ๋อ ค่ะ สามตัว แปดหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งเก้าเจ็ด
ให้สามสุดงวดนี้
เก้าเจ็ดห้าเนาะ
จ้ะ อยู่เทิงตัวออก
เด่นเก้ารองเจ็ด
น้องเฟิร์นเพิ่นเกือบถูกสามตัวบ่
บอก
อันที่แม่ใหญ่จุดไว้มื้อนั่นแหม
ค่ะ มันที่จุดมือนั่นบอก
อ้า
ปาด
ที่อันยายจุดไว้นั่นแหมว่าซั่นเก็บแม่นเพิ่นถูกสามตัว
ค่ะ มือเลขออกนะบอก
จ้า เมื่อคืนนี่ ลาว
อ่ะพี่น้องสำหรับตำเล่าของแม่น้อยนะคะ ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูกันชัดๆให้แม่ถือให้นะมันจัง
มีมีเข้ามีหลุดน่ะเนาะ
โอเค ชัดแล้วค่ะ อ่ะตัวเลขนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอด้วยท่านผู้ชม อ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ชัดไหมคะ ชัดไหมคะ อ่ะคอมเมนต์หน่อย ตำลาวนะคะ ของแม่น้อยวันที่ยี่สิบสองเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสองมกราคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ แม่น้อยให้แปดคู่เหมือนเดิมนะคะ จับคู่จะมีเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง สามหกหนึ่งสอง หกเจ็ดเจ็ดแปด ศูนย์แปดและหนึ่งเก้า แปดหนึ่งสอง หนึ่งเก้าเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดห้า เด่นเก้ารองเจ็ดนะคะ เน้นๆนะคะ แม่จะเน้นให้ห้าคู่นะคะ เก้าเจ็ด สามหก ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง และเจ็ดแปด ส่วนใครที่ดูชุดเต็มนะคะ ใครอยากดูชุดเต็มก็ขอมานะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูเนาะ ส่วนใครที่ดูไปแล้วก็ลองแคปหน้าจอดูนะคะ คือว่างวดที่ผ่านมาแม่บอกว่ามันเข้าศูนย์ศูนย์แต่แม่ไม่ได้จับให้ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะแม่เนาะ ถ้าฮู้ก็จับให้แล้ว
แม่ได้มาเจ็ดเจ็ด
ค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่เฮาเอเขียนให้นะคะ มันเป็นแนวทางเนี่ย คือมันเป็นแนวทางที่ แม่ชอบแม่นบ่แม่
จ้า
แต่ว่าส่วนมากแม่จับมันก็ บ่ค่อยพลาดได้ถ้าหลุดมันก็บ่เกินสองงวดพี่น้อง นะคะ ถึกบ่แม่
จ้า
ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้นะคะ ย้ำเนาะเป็นแนวทางนะคะสำหรับแม่น้อยก็แบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะคะ ใครที่อยากสอบถามแม่น้อย หรือว่าอยากจะโทรมาหาแม่น้อยนะคะ ก็ ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สองแปดห้าสองสองนะคะ สรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี เนาะเมื่อกี้ให้เบอร์โทร เอฟ ซี ไปเนาะพี่น้องสายเข่าอ่ะเดี๋ยวเอาเบอร์โทรแม่น้อยเนาะเธอ เอฟ ซี เพิ่นอยากถามสูตรเต็มเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่กะมีไลน์เบอร์นี่บ่แม่
แม่น
นะอ่ะเอาเบอร์โทรให้พี่น้องนะคะป้องไปสุขุสุขคนนะคะสำหรับเบอร์โทรของแม่นะคะ ศูนย์เก้าแปดแปดสี่สองแปดห้าสองสองนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นเพียง แนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณแม่หน่อยหลายๆค่ะ แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ